ครับสวัสดีครับพี่ๆน้าๆเพื่อนๆนักตกปลาทุกๆท่านและสมัครหาอยู่หากินและท่านผู้ชมทุกๆคนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับมาพบพ้อกับเขยสกลพาลุยครับพี่น้อง มื้อนี้เขยสกลกับสิพาออกไม้ตีปลากดครับพี่น้อง เนื่องจากว่าฝนตกแล้วก็น้ำไหลครับพี่น้องมื้อนี้นี่ครับน้ำไหลดีครับพี่น้อง นี่ครับน้ำไหลดีครับ สองสามมื้อหัน บ่แม่นสองสามมื้อดอกพี่น้องวางสิบกว่ามื้อนี่ครับฝนบ่ตกเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลย น้ำบ่ไหลครับ วันนี้น้ำไหลก็เลยสิมาลองตีมันครับตั้งแต่มีปลากดขึ้นมา เล่นมาอยู่น้ำเกียงเนาะพี่น้องเนาะไปครับถ้ารุ่นถ้าชมกันเลยครับบ่อยากเว้าหลายใหญ่ห่างคือบ่าวเฒ่าเพิ่นว่าครับใส่โลด <laughs> ไปครับ นี่ครับตอนนี้ลงเกียงแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ สิลองมันอยู่นี่ก่อนพี่น้อง มาครับหมองแรกครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาเบ็ดมาสองคันครับพี่น้องครับ บ่ว่าแต่สองนะครับสามคันครับกับเบ็ดกระซากครับพี่น้อง น้ำตื้นๆนึงนะพี่น้องเอ้ย น้ำบ่ลึกปานใดครับ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับพี่น้อง เอาแล้วครับ เอาครับตัวแรก อุ้ยปลากระไฟครับพี่น้องเตรียมแรงแข่งมันครับเอาครับมันมันครับ หนึ่งแต้มครับผม มันจะปลากดพี่น้องไง เอาครับเอาลูกไม้ครับพี่น้อง เอาไหมครับเอาไหม ต้องใส่ปลาบ่ขึ้นมากครับพี่น้อง โอ้ บ่ได้เปิดกล้องครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยใส่นี่พี่น้องเลย เกิดสภาพเลยครับใส่นี่มองซิปครับมองซิป เอาครับมันมันครับโอ้สงสัยมีแต่ปลากระไฟครับพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ครับ น้ำไหลบ่แห้งปานใดนะพี่น้องเนาะกะสิบ่ได้ใส่เบ็ดสองหลังครับใส่เบ็ดหลังเดียวครับพี่น้อง มื้อนี้ เอาครับพี่น้องครับกะย้ายไม้มาสองสามหม่องแล้วพี่น้อง ยังบ่ได้จักโตครับมื้อนี้ ปิดน้ำอากาศหรือว่าปลาบ่กินเบ็ดกะบ่ฮู้คือกันครับพี่น้องครับมื้อนี้ เอากินแล้วพี่น้องกินแล้วพี่น้องกินแล้วพี่น้อง ว่าบ่กินบัดกินแล้วพี่น้อง โอ้ยนี่พี่น้องปลากดครับพี่น้อง แต้มแรกแหกหมานครับผม โอ้ย เอ่อย้ายมาสามหม่องแล้วพี่น้องเลย นี่ครับแสงงามๆครับพี่น้องครับ สวยๆครับผมเอาครับขออนุญาตเก็บปลาครับ แสดงว่าปลา ที่กายมานี่ มันบ่มีปลาพี่น้องเลย เอาลงไหมครับ ลงสองหลังครับพี่น้อง ปลาน่านกินครับ เอ้ยแต้มสองครับพี่น้อง เมื่อกี้นี้ไม่ได้เปิดกล่องพี่น้องบาทดึงเบ็ดครับ <laughs> แต้มสองครับแต้มสอง โอ้มื้อนี้หาตัวยากขนาดพี่น้อง แต่ ใส่ก็งามอยู่ครับโอเคอยู่ครับซ้ำนี่ นี่ครับแสดงว่าโอเคครับ เอาครับไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ หาตัวยากคักครับปลาบ่อยากกินเหยื่อครับสรุปแล้วก็ปลาบ่อยากกินเหยื่อครับพี่น้อง อีกจั่งหนึ่งก็ เอ่อผมมา ลงมา คิดสองเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ยมาตกสองเทื่อแล้วครับหน้าแก้งเลาะแก้งนี่ ปลาปลาอาจสิยังบ่ย้ายวังมาครับ เพราะว่าน้ำแถวนี้มันบ่ลึกครับผมน้ำมันแห้งแรงครับพี่น้องผม ขึ้นมาเมื่อกี้นี่บัดนี้น้ำขึ้นใหม่ครับขึ้นบ่หลายครับพี่น้องปลาอาจสิบ่ทันย้ายมาปานใดครับพี่น้อง เอาครับเอาใหม่ครับพี่น้อง ต้องตีไปไกลเรือแหน่จักหน่อยครับเพราะว่าอยู่ช่วงนี้ที่เรือจอดนี่มันเป็น เอ่อดินทรุดครับดินตะฝั่งเจือลงมาครับพี่น้อง เอาครับลุ้นกันยาวๆครับพี่น้องมื้อนี้ว่าสิได้หลายตัวบ่มื้อนี้ อึดขนาดครับปลากดมื้อนี้ หาตัวยากครับ เอาครับพี่น้องครับกะน้ำไหลดีขนาดเลยพี่น้องแต่บ่มีตัวครับผม เอ่อน้ำบ่หลายครับ ก็เลยบ่มีปลาครับพี่น้อง อีกจั่งหนึ่งก็น้ำยังน้อยโพดครับพี่น้อง ปลาลบลงไปวังครับพี่น้องบ่ทันขึ้นมาครับพี่น้องครับ ต้องให้มันขึ้นอีกจักเม็ด สองเม็ดครับพี่น้องจั่งสิโอเคครับผม ก็ลงมายามเยี่ยมเบิ่งหมายซื่อดอกพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ได้สงสัยสิบ่ได้ หลายปานใดดอกพี่น้องแต่สิพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผมเอาครับถ้าลุ้นถ้าชมกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ หาตัวยากขนาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ขนาดปลากระไฟก็ยังหาตัวยากครับ